นี่ก็เป็นตัวอย่างของสมการแบบแยกตัวแปรได้หรือ separable นะครับนะอย่างที่ครูบอกอาจจะต้องใช้วิธีการลองย้ายข้างดูนะครับ อันนี้ครูก็จะย้ายข้างแบบนี้นะ x กำลังสอง y dy เท่ากับย้ายนี้มาเป็นลบนะหนึ่งบวก x นะ cosec y นะ dx นะแล้วก็ย้าย x กำลังสองตัวนี้ลงมาหารด้านขวามือ ย้าย cosec ลงมาหารทางซ้ายมือ ก็จะเป็น y หารด้วย cosec y dy เท่ากับลบนะหนึ่งบวก x ทั้งหมดหารด้วย x กำลังสอง dx นะครับ คราวนี้นักศึกษาก็ต้องมีความรู้เรื่องฟังก์ชันตรีโกณนิดหน่อยนะครับ พอสมควรนะหนึ่งส่วน cosec ก็เปลี่ยนเป็น sin นะเพราะ sin เท่า sin เท่ากับหนึ่งส่วน cosec หรือ cosec เท่ากับหนึ่งส่วน sin เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ y sin y dy เท่ากับนะย้ายหารตัวหน้าตัวหลังใส่เป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสองเอาลบคูณกระจายด้วยนะแล้วย้ายหารตัวหน้าตัวหลังก็จะเป็นลบ x ส่วน x กำลังสอง dx นะจากนั้นเราก็ใส่ integrate เข้าไปนะทั้งสองข้าง integrate y sin y dy เท่ากับ integrate ตัวนี้ครูเอาขึ้นไปเป็นกำลังลบนะครับ ก็จะเป็นลบ x กำลังลบสองนะ dx แล้วก็ลบกับตัวนี้ตัดกันเหลือเป็น integrate หนึ่งส่วน x dx นะครับ เป็นแบบนี้นะตัวนี้ก็ต้องใช้ by parts วิธีลัดนะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันนะ y กำลังแล้วก็คูณกับ sin นะ by parts วิธีลัด ส่วนตัวนี้ก็ใช้สูตรได้เลย x กำลังลบสองบวกหนึ่งหารด้วยลบสองบวกหนึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรนะลอนนะครับ เพราะฉะนั้นครูจัดการตัวนี้นะครับนะสร้างตารางนะ y กับ sin y นะอันตัวนี้ diff ข้างซ้าย diff ข้างขวา integrate diff y ได้หนึ่ง diff y ได้ศูนย์ integrate sin ได้ลบ cos y integrate cos ได้ sin มีลบเครื่องเครื่องหมายลบอยู่ ใส่เครื่องหมายบวกลบบวกนะคูณนะ คูณอย่างนี้นะระวัง อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนึกว่าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยก็คือลบคูณกันหนึ่งนะแล้วคูณลบ sin อันนี้ก็จะเป็นบวกนะคูณกับ y นะแล้วก็คูณกับลบ cos y นะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์อันนี้ก็จะเป็น ลบ y cos y นะแล้วก็ลบลบเป็นบวกบวก sin y เท่ากับอันนี้ก็ลบ x กำลังลบหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งลบลบเป็นบวก แล้วก็ลบ ln x บวกสี่นะเขียนใหม่เขียนให้ สำเร็จหน่อย y cos y บวก sin y เท่ากับหนึ่งส่วน x นะตัวนี้เป็นบวกแล้ว x กำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน x หนึ่งส่วน x ลบกับ ln x บวก c นะแบบนี้ นะ separable เนี่ยนะก็คือ ย้ายข้างนะ x ไว้หน้า dx y ไว้หน้า dy แล้วก็ integrate เลยนะถ้า integrate ได้ก็ทำ separable ได้ไม่ยากครับ